สวัสดีค่ะ มาจากกินข้าวกับแม่ติ๋วค่ะ ต้มไก่ ส้มตำ คั่วกุ้งหมึกอบค่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบนะคะ มาค่ะ กินข้าวกับแม่ติ๋วนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ลืมลืมลืม ลืมกินขนม <laughs> ใครทักเนาะแม่ติ๋วลืมกินขนม มาจากกินข้าวใหม่นะคะ หอมหอมจ้ะ ดมเขา <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเด็กเนาะ มันหอมหอมอีหลีค่ะ ต้มไก่แม่ติ๋วก็ตักมาหน่อยๆเอามาแต่พอเฉพาะกินคนเดียว มาเด้อค่ะเด้อตำบักหุ่งตำได้ซุมื้อค่ะ อืม กุ้งขั่ว ต้มข่าไก่ค่ะ แซ่บๆมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ปลาหมึก โทรหาเพิ่นเลยจ้ะ เนี่ยเรามาติวขอจบคลิปนะคะ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้า